สวัสดีทุกคน มาฟังนิทานก่อนนอนกับแม่มดตัวน้อย วันนี้เสนอตอน แพะภูเขาเจ้าปัญญา ณ ภูเขาอันสูงชันแห่งหนึ่ง ภูเขาแห่งนี้ตั้งอยู่ในป่าอันเขียวขจี และอุดมสมบูรณ์ สัตว์ป่าที่นี่มันจึงหากินได้อย่างสบายใจ เพราะพวกมันไม่ต้องออกไปแย่งชิงหาอาหารกันเหมือนป่าแถบอื่นๆ ที่แห้งแล้ง จนสัตว์บางตัวจะต้องอพยพเพื่อหนีความอดอยากมาอยู่ที่นี่ ชีวิตของสัตว์ป่าที่ภูเขาแห่งนี้ มันจึงเต็มไปด้วยความสงบสุขแล้วก็ความสบาย พวกมันไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย ตื่นเช้าขึ้นมา พวกมันก็ออกเดินไป เดินไปอย่างเชื่องช้า เพื่อไปกินหญ้ากลางทุ่งกว้างอย่างสบายอารมณ์ และในทุกๆวันของพวกมัน ก็เต็มไปด้วยการวิ่งเล่น การกิน แล้วก็การนอน พวกมันไม่รู้จักการต่อสู้ดิ้นรนอะไรเลย และไม่รู้จักการแข่งขันใดๆ ต่างจากสัตว์ป่าหลายตัวที่อพยพมาจากถิ่นอื่น ที่ชีวิตของพวกมันเคยผ่านความยากลำบากมาก่อน พอมันย้ายมาอยู่ที่นี่ ถึงแม้พวกมันจะสุขสบายแค่ไหน แต่มันก็ยังคงติดนิสัยตื่นเช้าเหมือนเดิม ต่อให้ไม่ต้องแย่งชิงอาหารกับใคร พวกมันก็ตื่นมาวิ่ง เพื่อฝึกซ้อมร่างกายให้แข็งแรง และหนึ่งในกลุ่มผู้อพยพก็มีแพะน้อยตัวหนึ่ง ที่ปะปนมาในฝูงด้วย มันเป็นแพะตัวเดียวที่พลัดหลงมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็หนีตายจากความอดอยากปะปนมากับสัตว์ตัวอื่นๆ พวกเขาจึงตั้งชื่อให้กับมันว่า เจ้าหลง ทุกเช้า พวกสัตว์อพยพจะปีนขึ้นไปบนภูเขาสูงชัน พวกมันจะปีนขึ้นไปจนถึงยอดเขา กินอาหารเล็มหญ้า ตกเย็นพวกมันก็กลับลงมา พวกมันทำแบบนี้ทุกวัน แล้วพวกมันก็ได้ปีนขึ้นเขาอย่างคล่องแคล่วว่องไวด้วยความชำนาญ มีเพียงเจ้าหลงตัวเดียวเท่านั้น ที่ตัวมันยังเล็กกว่าตัวอื่น มันจึงไม่เคยปีนขึ้นไปจนถึงยอดเขาสักที แต่เจ้าหลงก็ไม่เคยย่อท้อ มันยังคงมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ว่าวันหนึ่งมันจะต้องปีนขึ้นไปให้ถึงยอดเขาจนได้ มันเงยหน้ามองยอดเขาสูงทุกวัน พร้อมกับตั้งปณิธานในใจกับตัวเองว่า วันหนึ่งเราจะต้องพิชิตยอดเขาแห่งนี้ให้จงได้ แล้ววันต่อมา เจ้าหลงก็เริ่มปีนขึ้นเขาอีกครั้ง มันปีนขึ้นไปทีละขั้นละขั้น เดินไปทีละก้าว บนทางที่เต็มไปด้วยหินแหลม และเส้นทางอันลาดชัน หลายครั้งที่มันได้รับบาดเจ็บ จากการถูกหินตำบ้าง ลื่นล้มเองบ้าง โดนกิ่งไม้บ้าง และในบางครั้งมันก็ลื่นไถลจนตกลงมา ทำให้มันเจ็บตัวจนต้องนอนพักไปหลายวันเลยทีเดียว พวกสัตว์ป่าเจ้าถิ่นมองดูการกระทำของเจ้าหลงแล้ว พวกมันก็ได้แต่คิดว่า เจ้าแพะน้อยตัวนี้ มันช่างโง่เง่าจริงๆ จะปีนเขาทำไมให้ลำบาก เจ็บเนื้อเจ็บตัวเปล่าๆ หญ้าที่เชิงเขาก็มีให้กินเยอะแยะ ไม่เห็นจะต้องดิ้นรนให้เหนื่อยเลย วันหนึ่ง พวกมันก็ทนไม่ไหว ที่เห็นเจ้าหลงยังคงทำแบบเดิมซ้ำๆทุกวัน และมันก็ไม่เคยทำสำเร็จสักที พวกเจ้าถิ่นจึงเดินเข้าไปหาเจ้าหลง แล้วก็พูดกับมันด้วยความหวังดีว่า แพะน้อย เจ้าหยุดปีนเขาเถอะ อยู่กินหญ้าเชิงเขากับพวกข้าน่ะดีแล้ว พวกข้าเห็นเจ้าเจ็บตัวทุกวันเลย เจ้าจะปีนขึ้นไปทำไมให้มันลำบาก เจ้ายังเล็กอยู่เลย เจ็บตัวบ่อยๆไม่ดีหรอกนะ เจ้าแพะน้อยยิ้มให้ด้วยความซาบซึ้งใจที่พวกเขาเป็นห่วงมัน แต่มันก็ยังยืนยันที่จะปีนขึ้นไปบนเขาเหมือนเดิม พวกเขายังคงไม่เข้าใจทำไมมันถึงดื้อด้านนัก แพะน้อยให้เหตุผลกับเจ้าถิ่นว่า ถึงเชิงเขาจะมีหญ้าอ่อนอันอุดมสมบูรณ์ให้เรากินอยู่ทุกวันก็จริง แต่ในอนาคตเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าทุกอย่างมันจะเป็นเหมือนเดิมตลอดไป หากชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลง อย่างน้อยเราก็ยังมีแหล่งอาหารบนยอดเขาให้กินได้ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเราไม่รู้จักพัฒนาตัวเอง มัวแต่ย่ำอยู่กับที่ แทะเล็มหญ้าไปวันๆ แล้วชีวิตของเราจะรู้จักความสูงส่งได้ยังไง ถึงแม้พวกเจ้าถิ่นจะได้รับรู้ถึงเหตุผลของเจ้าหลงแล้ว แต่พวกมันก็ยังคงทำตัวเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง และในความคิดของพวกมัน ก็ยังมองการกระทำของเจ้าหลงว่ามันช่างไร้สาระสิ้นดี ส่วนเจ้าแพะน้อย มันก็ตื่นขึ้นมาเมื่อหายเจ็บแล้ว มันก็ลุกขึ้นไปปีนเขาใหม่เหมือนเดิม และยิ่งนานวัน มันก็ได้พบว่าร่างกายของมันก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ และตัวมันเองก็ปีนเขาขึ้นไปได้สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุฝนพัดกระหน่ำลงมาในป่าที่พวกเจ้าหลงอาศัยอยู่ ฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนติดต่อกันอยู่เป็นเวลาหลายวัน และแล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อเกิดน้ำท่วมป่าแบบไม่ทันตั้งตัว พวกสัตว์ป่าที่อพยพมาจากที่อื่น พวกมันรีบปีนขึ้นเขาด้วยความคล่องแคล่วว่องไว พากันปีนหนีน้ำอย่างชำนาญ รวมถึงเจ้าแพะน้อย มันก็รีบปีนเขาเช่นกัน ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่เก่งมากนัก แต่อย่างน้อยๆ เจ้าหลงก็ปีนขึ้นมาได้จนถึงครึ่งหนึ่งของยอดเขา และมันก็รอดชีวิตจากเหตุการณ์น้ำท่วมได้อย่างหวุดหวิด ส่วนพวกเจ้าถิ่นนั้น พวกมันไม่เคยพบกับความลำบาก และไม่เคยฝึกฝนตัวเองมาก่อน พอมีภัยพิบัติเกิดขึ้น พวกมันจึงไม่รู้จักการเอาตัวรอด แล้วในที่สุด พวกมันก็พ่ายแพ้ให้แก่ชะตากรรมอย่างน่าเวทนา จะเหลือรอดชีวิต ก็แต่พวกนกและสัตว์ปีกตัวอื่นๆอยู่บ้างเล็กน้อย เพราะพวกมันมีปีกสามารถบินได้ หลายวันต่อมา หลังจากพายุค่อยๆสงบลงแล้ว เจ้าแพะน้อย มันก็ได้มองลงมาจากบนเขา มันเห็นทุ่งหญ้าเชิงเขา ยังคงเขียวสด และดอกไม้หลากสีก็ยังคงงดงามดังเดิม ในใจของมันก็พลันคิดขึ้นได้ว่า แท้จริงแล้ว คุณค่าของการปีนเขา ไม่ใช่เพียงการไปให้ถึงยอดเขาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ถึงแม้มันจะปีนขึ้นมาได้เพียงแค่ครึ่งทาง แต่อย่างน้อยๆมันก็ได้มองเห็นโลกกว้างในอีกมุมที่ต่างไปจากเดิม และในที่สุด เจ้าหลงก็ฝึกฝนตนเอง จนสามารถปีนขึ้นไปจนถึงยอดเขาจนได้ มันยืนอยู่ยอดเขาท่ามกลางสายลมที่พัดแรง แล้วมันก็ยืนยิ้มต้านแรงลมด้วยความภาคภูมิใจในตัวเอง พร้อมกับเสียงที่ดังกึกก้องกังวานในใจของมันว่า แท้จริงแล้ว ภูเขาไม่ได้ถูกสร้างไว้เพื่อท้าทายตัวเรา แต่มันทำให้เราได้รู้ว่า การก้าวพ้นความเหนื่อยยากด้วยความมานะภาคเพียรพยายามนั้น เป็นสิ่งที่นำพาไปซึ่งหนทางที่ทำให้จิตใจของเราสูงขึ้นได้ต่างหาก ความยากลำบากนั้น มันไม่ใช่กำแพงที่ขวางกั้นความสำเร็จได้ แต่มันคือบทเรียนให้กับเรามากกว่า และการเดินขึ้นสู่ที่สูง ก็ไม่ได้ทำให้เราทิ้งพื้นดินแต่อย่างใด มันกลับทำให้เรามองเห็นคุณค่าของพื้นดินได้ชัดเจนขึ้นต่างหาก แล้วเจ้าหลงก็ยังได้เรียนรู้อีกว่า ความพยายามไม่ใช่เพื่อเอาชนะสิ่งอื่นใด แต่หากมันคือการเอาชนะหัวใจของตัวเองต่างหากเล่า